สวัสดีครับ ลุงวีจาก VTOY Studio ครับ คลิปนี้ลุงวีจะมารีวิวการ์ดโปเกมอน Sword and Shield นะครับ จะเป็นการ์ดชุดเสริม High Class นะครับผม ก็จะเป็น VMAX ไคลแมกซ์ นะครับ หนึ่งบล็อกนะครับ ก็จะแถม V-Union Pack มาด้วย หนึ่ง อันนะครับ สำหรับอันนี้ก็จะมี หนึ่ง แพ็คมีสุ่ม ห้า ใบนะครับ หนึ่ง กล่อง มี ยี่สิบ แพ็คนะครับ แล้วก็ ห้า ใบเนี่ยมีฟอยล์แน่ๆ หนึ่ง ใบ นะครับ อันนี้บล็อกนี้ลุงวีหาอะไร หาอะไรก็ได้นะครับ การ์ดดำๆ โอเค เปิด V-Union Pack ก่อนนะครับ ตึ๊ดๆมี สาม แบบนะครับ ใบไหนก็ได้ ก็จะมีมิวทู มีซาเซีย แล้วก็มีกบ นะครับ มิว โอเค ได้มิวจ้า นี่นะครับ V-Union ความสามารถศาสตราจารย์ โอเค นี่เก็บก่อน โอเค ตัดบล็อกกันนะครับ สำหรับการ์ดชุดนี้ค่อนข้างจะสวยเลย ก็อันนี้บล็อกแรกก่อนนะครับ บล็อกที่สองกำลังจะตามมาฮะ เหนียว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ครบ โอเค ตัดเลย มีฟอยล์ทุกซองนะจ๊ะ VMAX เอาไม่ใช่ธรรมดา ซี เอช อาร์ นะครับ ใบไหนก็ได้สวยหมดแหละ ชุดนี้ ลิซาดอน ครบแล้ว แม่ห้าใบน้อยไปหน่อย ดันออกจี้ฮะ จี้หมัดมาอีกแล้วอ่ะ ข้างหลัง สามอันแน่ๆ มันมาอีกแล้ว ตั้งแต่อันนี้ตามมาหลายตัวแล้วนะครับอ๋อเดี๋ยวนะ แต่เป็น VMAX ลุงวีน่าจะมีแค่ใบเดียว ก็น่าจะเล่นได้นะ ไฟ อันนี้ สอง อาร์ นะ โอ้โห อันนี้ก็ฟอยล์เหมือนกันนะ อืมลุงวีเล่นธาตุน้ำนะครับ ยังไงก็ธาตุน้ำออกมาเยอะๆ นะธาตุน้ำมาเลย กลายว่า ซี เอช อาร์ ออกไปตั้งแต่สองซองแรกเลย จะเร็วไปไหม แค่มาอีกใบละ สองใบ สาม อาร์ สองใบแล้วนะครับ หมดหรือยัง อ๋อขาด เอส อาร์ เอช อาร์ ยู อาร์ จะมาครบทุกธาตุไหมเนี่ย นั่น นะ น้ำไม่ยังไม่มา จะครบทุกธาตุอยู่แล้ว โอ้ อันนี้ลอย เห็นชัดเลย ไงมาแล้วธาตุน้ำ หาจี้น้ำนะครับ จี้น้ำยังขาดอยู่ การ์ดดำอยู่ไหน การ์ดดำอยู่ไหน สรุปว่าถ้าไม่ได้จี้ก็น่าจะได้ เย่ น่าจะได้ ซี เอช อาร์ นะจ๊ะ ถ้าเปิดมาจี้นี่ไม่ใช่ละ อ้า อย่างนี้มีล้น เห็นไหม นะ ครบ สาม อาร์ สามแล้ว หมดแล้วมั้ง น่าจะหมดแล้ว ฮึบ นะ อันนี้มีลุ้นต่อ ไม่มีอะไรนะจ๊ะ นี่เห็นไหม จริงด้วย ถ้าเปิดมาแล้วไม่ใช่จี้ก็ลุ้น ซี เอช อาร์ กับ สาม อาร์ นะจ๊ะ นะ อันนี้ไม่ได้แล้วล่ะ เค เค สอง อาร์ อะ เห็นวิงวิงอะ ซี เอส อาร์ เย่ ได้แล้วหนึ่งใบ ซี เอส อาร์ เห็นไหม มันมาเลย เลควาซ่านี่มันมาตลอดเลย เค เค VMAX ด้วย น่าจะครบแล้ว และไม่น่าจะเหลือสล็อตอะไรแล้วนะครับ อืม แต่ฟอยชอบฟอยอย่างนี้นะ สวยดี อยากได้มิวดำแฮะ ไม่มีฮะ อันนี้มีลุ้นฮะ เย่จีน้ำ เย่ เอส อาร์ อยู่นี่ โอ้ ซี เอส อาร์ อีก ใช้ได้เลยซองนี้ ซองสุดท้ายนะจ๊ะ มือสั่นมือสั่นเฮ้ยมีลุ้น มีลุ้น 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 จูจ้า สอง อาร์ โอเค จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ